สวัสดีครับ คลิปนี้ครับทาง PROPLUS ครับมีลำโพงคาดเอวพร้อมไมค์สวมหัวที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบาพกพาสะดวก แต่ให้เสียงที่ดังฟังชัด เหมาะกับงานโฟนสินค้าของ เอ็ม ซี หรือพ่อค้าแม่ขายไว้ใช้งานตามตลาดนัดกับ Mitsumi TK สี่ ยู ซึ่งลำโพงตัวนี้จะมีจุดเด่นและใช้งานดีอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ เริ่มจากอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีลำโพง Mitsumi TK สี่ ยู ครับ ไมค์แบบคาดหัวพร้อมฟองน้ำกันลม สายสะพายสำหรับสะพายลำโพง รีโมทคอนโทรล สายชาร์จ ยู เอส บี Type A และคู่มือการใช้งานครับ ต่อมาเรื่องของดีไซน์ของ Mitsumi TK สี่ ยู กันต่อครับ ตัวลำโพงครับใช้วัสดุเป็นพลาสติกเนื้อดีครับ มีความแข็งแรง แต่ให้น้ำหนักที่เบาสามารถพกพาได้แบบสบายๆ โดยตัวลำโพงมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าสิบห้าคูณแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร และน้ำหนักก็เบาเพียง สามร้อยสิบ กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นลำโพงที่มีขนาดเล็กมากๆอีกตัวครับ ด้านหน้าของลำโพงครับมีลำโพงขนาด ห้า วัตต์ ส่วนด้านหลังครับเป็นที่คาดเอวพร้อมรูสายสะพาย ด้านขวามือครับมีช่องเสียบ Micro เอส ดี card และช่องเสียบสายไฟ สุดท้ายครับด้านบนครับเป็นชุด control ที่ออกแบบมาให้ใช้งานโดยง่ายครับ โดยชุด control ครับจะประกอบไปด้วยช่องสัญญาณ ไอ อาร์ หน้าจอ แอล อี ดี ปุ่ม control ทั้งหมด ห้า ปุ่ม ปุ่มปรับ Echo กับปุ่มปรับเสียงไมค์ช่องแจ็คไมค์ สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเสียบไมค์คาดหัว ช่องแจ็ค phone สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเสียบหูฟัง และสุดท้ายครับเป็นช่อง ยู เอส บี Type A ซึ่งดีไซน์โดยรวมครับก็ถือว่าออกแบบมาให้ใช้งานแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากจริงๆครับ มาที่สเปคของตัวลำโพง Mitsumi TK สี่ ยู กันบ้างครับ ตัวลำโพงครับเป็นลำโพงขนาด ห้า วัตต์ครับ มีย่านความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสิบ กิโลเฮิรตซ์บวกลบ สาม เดซิเบล สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง หก ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการเชื่อมต่อ BLUETOOth Micro เอส ดี Card ยู เอส บี Type A และเครื่องเล่น ซี ดี สำหรับการเปิดเพลงนั่นเองครับ สุดท้ายครับมีโหมด Record สามารถบันทึกเสียงลงแฟลชไดรฟ์ด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นครับ มาที่เรื่องของการใช้งานของลำโพง Mitsumi TK สี่ ยู กันต่อเลยครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่เสียบสายไมค์คาดหัวเข้าที่ช่องไมค์ครับ แล้วหมุนปุ่ม volume เพื่อเปิดลำโพง ซึ่งความดังของเสียงลำโพงก็สามารถปรับหมุนที่ตรงนี้ได้เลยครับ หรือใครต้องการเพิ่ม Echo ให้กับตัวไมค์ก็ไปปรับระดับได้ที่ปุ่ม Echo ตามความชอบได้เลยเช่นกันครับ ส่วนใครที่อยากเปิดเพลงด้วยลำโพงตัวนี้ครับ เพื่อใช้ฟังในยามพักผ่อนหรือเพื่อเพิ่มความสนุกในกิจกรรมที่เรากำลัง phone อยู่นั้น ก็สามารถเลือกเสียบได้เลยที่ Micro เอส ดี Card และ Flash Drive ซึ่งจะ control เพลงได้ที่ปุ่ม control ด้านบนนี้เลยครับ แต่หากใครครับอยากจะเชื่อมต่อฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนก็ทำได้เช่นกันครับ เพียงกดปุ่มโหมดไปที่โหมด BLUETOOTH แล้วไปต่อ device ในสมาร์ทโฟนที่มีชื่อว่า แปดเก้าแปด บี ที เพียงเท่านี้ครับก็สามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วครับ โดย character เสียงของลำโพงตัวนี้ครับ หลังจากได้ทดสอบใช้งานมาครับ ก็เป็นลำโพงที่ให้เสียงที่ดังครับ เน้นไปทางเสียงกลาง เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้เสียงพูดอย่างมากครับ เสียงพูดจะพุ่งออกมาให้ฟังอย่างชัดเจน ไม่อุดอู้ ส่วนตัวไมค์คาดหัวก็รับเสียงได้ดีครับ ไม่ต้องพูดหรือตะโกนดังๆ ก็สามารถพูดออกมาได้อย่างชัดเจนครับ
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากตัวลำโพงคาดเอว Mitsumi TK สี่ ยู ครับ ตัวนี้ครับผมเปิดระดับเสียงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดี๋ยวผมจะเปิด Echo ในระดับสูงสุดให้ฟังครับ อ่า ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับ อ่ะ นี่คือเสียงที่เปิด Echo ในระดับสูงสุดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า นี่คือเสียงจาก Mitsumi TK สี่ ยู ครับผม
สรุปแล้วครับ Mitsumi TK สี่ ยู เป็นลำโพงคาดเอวที่ใช้งานง่ายมากๆครับ เสียงพูดดังฟังชัด แบตอึดสามารถใช้งาน phone ได้แบบยาวๆครับ ด้วยตัวลำโพงเนี่ยที่มีขนาดเล็ก จึงสามารถพกพาได้เป็นเวลานานไม่เกิดอาการเมื่อยล้าครับ เหมาะกับงานในร่มหรือแม้แต่งานกลางแจ้งตามตลาดนัดก็ยังไหว ใครกำลังมองหาลำโพงพร้อมไมค์แบบพกพาไว้ใช้งาน จัดตัวนี้ไป ก็ไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยครับ และหากใครครับที่สนใจลำโพง Mitsumi TK สี่ ยู ตัวนี้ครับ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ PROPLUS Facebook Fanpage ทีมงานเราพร้อมจะช่วยเหลือคุณทุกเวลาครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PROPLUS Thailand ของเราไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำสินค้าดีๆ แบบนี้อีกครับ และสำหรับการแนะนำสินค้าคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ สวัสดีครับ